สวัสดีทุกคนกันด้วยเดี๋ยวผมเองผมจะทำไมใกล้ เนี่ย กลับต้องกลับแล้ว แล้วก็วันนี้ผมจะมา เล่น Minecraft อีกรอบหนึ่งในปีสองพันยี่สิบสาม อ่าซึ่งตอนนี้ช่องเก่าผมก็โดนแฮ็กไป ทีนี้เพิ่งมากลับทำคลิปตอนนี้เหรอตอนปีนี้แหละ ทำมาช่วงโควิดละไปเลิกกันเลย สงสัยโปรแกรมมันอัดไม่ได้นะโอเคเราเปิดตรงนี้กัน เสียงเบามากเลยนะ เดี๋ยวกันไว้อุ้ยมีของดีมีของดี อ๋อนี่เลยแบบแบบเอาชีวิตเราแบบธรรมดาก่อน เพราะว่า ผมอัดเมื่อคืนนี้ ก็จริงบ้านผมก็มีคอมนะแต่ว่า คนมา stream จะไม่ไหวไง เลยแบบวัด อะไรเนี่ย อะไรอะ ซื้อที่ผมก็ stream Roblox ก็ได้นะแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลามาทำ Roblox ผมจะทำ Minecraft ก่อน อ่ะฮะ ก็หา ไม้ผมมีดาบกับ แอคตรงเนี้ย เออเก็บก่อนก็ได้ คอนเทนต์นี่คือ แผ่เพชร ครับตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ยี่สิบสามดึกมาก วันนี้มันเสาร์ไง พรุ่งนี้ เดี๋ยวก็ใกล้สอบละ โอเคผมจะใช้ดาบ อยากได้เสียงสุดแล้วเนี่ย เออไอไอ เอล เอส นี่ก็ลื่นดีนะตอนนี้เวลามันเพิ่มเสียงเนี่ยลื่นมาก มันจะใช้ iPhone รุ่นใหม่ยังไง iPhone เก่า ไม่มีตังค์พอซื้อ iPhone ใหม่ไง โอเค มาละ ก็ ครับ ตึก ตุกครับอ่ะ ทำสติ๊ก วัน โอเค ทีนี้ก็ ที่มันต้องหาเพชรแหละเพราะมันหายาก เอาแบบอะไรเนี่ย อืม เอาไปคิดก่อนคิดก่อน อืม เอ๊ะเดี๋ยวอะไรโทรศัพท์มันแหลกมากเลยนะ ผมต้องหาไอ้ตัวเต้าไอ้ไม่โดน ตุ๊บ เออลดเสียง มือมันไปโดนไอ้ที่อัดเสียงอ่ะ ต้องเลยเล่นแบบแบบนี้อ่ะ มันอะไรนะมันเกี่ยวนะมันปิดเสียงสวิตช์ผมมันเสีย อะไรมันเต็มเลยเนี่ย เฮ้ยมีดูบ้านตอนมันมีเผื่อไม่มีของดี เผื่อไม่มีของดี ไหนดูสิ โอ้โหมีแต่ไอ้นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะอัด เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาอัดเท่าไหร่มันมีไอ้งานเยอะ มันจะไม่ได้ใกล้สอบแล้วไง ฉะนั้นผมเรียนออนไลน์ด้วยก็คือแบบ ไม่ได้ทำคลิปเท่าไหร่อ่ะ เลยมาทำคลิปเนี้ย โอเค แล้วก็โอ้ยอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็สร้างตรงนี้ก่อน เฮ้ยมี blacksmith อีกอันนึงด้วยว่ะ ลองเข้าไปดูสิ ตอนนี้อย่าร้องเพลง อย่าร้องเพลงเด็ดขาด ไม่งั้นจะติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อะไรคืออะไรอะไรคือลิขสิทธิ์ โอเค ทำไมผมไม่ใช่แบบใหม่ล่ะเพราะว่ามันไม่ถนัดอุ้ย มีดับซ้ำนี่ มีอันซ้ำ ออกเดียนมาดิออกเดียนมา ออกเดียน โอเคตัวนี้ก็ไม่มีอะไร โอเคเราเริ่มสร้างบ้านกันดีกว่าสร้างบ้านแบบง่ายๆไปก่อน เดี๋ยวผมหาคอนเทนต์ที่แบบสนุกสนุกมากเลยนะ ผมรู้ว่าผมทำคอนเทนต์อะไรวะผมจำไม่ได้ละ แต่ถ้าแพ็คนี่คือผม โอเค มาแบบง่ายๆไปก่อน โอ้ย อันนี้ผมไม่ใช่คนใหม่เท่าคนอย่างคนมาอย่างใดผมเป็น ยูทูบเบอร์คนเก่าแล้วจริงอ่ะคนเก่าแล้ว ตั้งแต่สมัยโควิดนู่นแล้ว สองพันยี่สิบนู่นแล้ว มีช่องโดนแฮ็กไง กู้คืนไม่ได้ด้วย ก็แบบปล่อยมันไปแล้วกัน ช่องใหม่นี่คือมันหายไปอุ้ยมีกอเลม เดี๋ยวขอ มีโกเลมอยู่ดังนั้นผมจะต่อใกล้ๆมัน มึงไปหาโคตรพ่อมึงสิ อยู่นิ่งไว้ สามบล็อก สี่ก็ได้ เออ อ๋อ what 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 เฮ้ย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  ขุดไปได้สี่ห้าตีคิวละ เรียบร้อย ไม่รอดหรอก ชิ้นนี้คือผมจะสร้างบ้าน นะครับผม ใน Bedrock แต่ผมจะอัดสิบหกสิบเฟรมนะ แล้วก็ ความละเอียดประมาณพันแปดสิบก็พอ เพราะโทรศัพท์ผมมัน ไม่แรงพอไง อะไร โทรศัพท์มันแรงนิดนึงเลยอะผมขอปรับ ไอ้ resistance ไอ้ประมาณ หกพอ แหลกมาก ไม่แน่ว่าไอ้คลิปยาวมันมีคนดูเท่าไหร่ อันนี้ผมทำครั้งแรกเอง คลิปแรกผมเป็นเกม Roblox นะ เป็นดอก ฮะ ฮะ ปรับได้ไงอ่ะ ผมไม่แน่ผมทำเอฟเฟกต์ซูมไงแต่ว่าตอนนี้รีบสร้างบ้านมัน จะดึกแล้ว จะดึกแล้ว ก็จะชวนน้องผมเล่นด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้คอมผมจะรับ shader ได้เปล่า สเตย์แบบ shader ได้ไหม อันนี้ต้องลองดู มันจะมืดนะเนี่ย คอมพิวเตอร์สักบ้านไหม เออ โอเค อุ้ยมีคลิปแมว คลิปแมว คลิปแมว อุ้ยเกลียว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  มีเกลียวอยู่ มีเกลียวอยู่ ตัวเกลียวกูล หยอกหยอกหยอกขนมตัวเกลียวไง ผมต้องหาภาพอีกอะ คือไฟล์ผมจะเต็มแล้วเนี่ย พอรีไป ออกไป ออกไป ลืมใส่ได้ด้วย อุ้ยมีนี้ด้วยนี่ นี่ไง ก็ดีไปดิ สำหรับผู้เล่นที่เดล็อก What What มันคืออะไร มันคืออะไร เกือบพูดว่าอีหยังละ <laughs> คือจริงผมเป็นคนเหนือ คนเหนือจริงๆ มันเป็นอะไร มันคืออะไร มันคืออะไร ตอนนี้โทรศัพท์ผมแหลกมากเลยขอเช็คก่อน โอ้ย พูดถึงขึ้นมาปั๊บเลย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมผมทำไอ้ตัวละครในกาชาขาดด้วยนะเดี๋ยวดูก่อนโอเคตัวละครใส่ขัดมุยฝ่ามาไม่ได้เดี๋ยวล่อมันลงน้ำเอาไม่อยากให้มันพื้นพังมามามาลงน้ำสิมันเอาโอเคไม่เป็นไรผมไม่ได้แจกก่อนว่ามอดจาว่าไอ้ Bedrock มันจะมีเปล่าไอ้ Bedrock กับจาว่านี่ก็มันแตกต่างกันนะผมจะพยายามจะเบาเสียงที่สุดนะว่ามีคนข้างๆหลับอยู่กินดิบๆไปเลยกินดิบๆไปได้ต้องขุดถ้ำเลยแล้วเลยแล้วเลยแล้วคลิปนี้มันจะหาคอนเทนต์แบบดาต้าโว้โว้โว้อันนั้นอะไรอ่ะโว้โว้โว้ข้างๆอ่ะขอกินอาหารก่อนเนื้อมาแต่ไม่มีไม้เชโตไม่มีไม้เอาไม้จากตรงนั้นเลื่อนดาบผมทำไมไอโฟนมันร้อนง่ายจังวะก็งงว่าไอโฟนมันร้อนง่ายปกติผมใช้ Oppo เอ ห้า เอส นะช่วงนั้นผมใช้ Oppo เอ ห้า เอส ไม่ร้อนขนาดนี้เลยนะเหมือน iPhone อะแต่ทำไมไออไม่เย็นตามคอมเพรสเซอร์ไม่ไม่ทำงานโอ้โหชีวิตนี้แย่มเลยโอเคไม้มาละแย่มแมวสร้างบ้านต่อผมต้องหาโปรแกรมอัดดีๆเดี๋ยวมันจะอัดยังไม่ได้อะคือมันก็ใช้ iPhone จริงอะแต่ว่ามันเสียงเกมมันเบามากเลยผมขอเล่นดิเบาจริงอะทำไมโทรศัพท์มันแหลกจังวะไฟล์วิดีโอผมเยอะไงเนี่ยดูดูแหลกแล้วถ้าเป็น iPhone เจ็ดน่ะนะเราไม่น่าแบบร้อนกว่าเดิมคอนเทนต์นี้เราต้องสร้างบ้านให้เสร็จอันนี้ผมท้าแบบง่ายๆไปก่อนเวลาอาจจะไม่พอก็ได้ เนื้อเผาเสร็จแล้ว ปึ๊บ ไม่เราทำนี้ได้นี่ สามบ้านหลังหนึ่ง แบบนี้สวยมาก ก็หาเหล็ก เหล็กก็มีตรงนี้เนาะ หาถ่าน ตอนนี้ผมจะตายก่อนแล้ว โอ้ฉันเล่นไป ผมขอถอด ร้อนมาก โอเค แต่ Android นะ มันชอบไปเล่นไปได้นะ แต่ iPhone มันเล่นไม่ได้ ฮัลโหล อ้าว อ้าว นั่นก็ต่อมแบบเล็กๆ แล้วคลิปหน้าเราจะหาแบบคอนเทนต์แบบสนุกสนุกบ้างนะ เพราะว่าแบบผม หาคอนเทนต์ไม่ได้อ่ะ คือพวกป ห้านี่ พวกป หกนี่คือแบบมันไปไกลกว่าผมแล้วอ่ะ มันจะยอมไม่ได้ โอ้ยมีฐาน ดีเลย อ้าว มีแอ่งน้ำอยู่แต่ว่ามีฟองวัดอะไร โฟนดูน้ำเหรอฮะ ทะเล เอ้ย อะไร กดแล้ว อ้าว ตะกี้ผมไปกดนะ ตะกี้ผมไปกด ผมไปกด ไอ้ติ้งติ้งติ้งตอนนี้เนี่ยคือจริงผม stop เอาอะ เพราะ iPhone มัน นี่มันแหลกมากเลยโทรศัพท์หรอโทรศัพท์ผม เอาบ้านจากเขานี่แหละ เก็บไปไหนกัน ผมจะเอาคลิปเก่าจากในช่องผมช่องเก่าผมอะเอามาลง เนาะเพราะว่า คือไม่ผิดอะไรหรอกมันเป็นช่องเก่าจริงๆอะ อย่างคลิปจ่ายสกินนี่ไม่คือแบบ โคตรคือไปพุ่งไปหมื่นอะโอ้โหโคตรเทพ ขออย่างเดียวก็คืออยากให้มียอดวิวในช่องนี้บ้าง ช่องที่มาในปีสองพันยี่สิบเอ็ดแต่ว่าไม่ได้ทำ <laughs> เหมือนพี่หนิงอ่ะ พี่หนิงก็ทำในปีสองพันยี่สิบทำในปีสองพันยี่สิบแต่ผมทำในปีสองพันยี่สิบเอ็ดแต่ว่าผมไม่ได้ทำ อะไรกัน โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง Minecraft แท้ Minecraft นี่ผมจะเอาเอามาจากไหนไอจาก iPhone เดี๋ยวผมมีวิธีให้นะ เดี๋ยวเราคลิปหน้า คลิปโหลดคนเดือคลิปโหลดใน iPhone มีสองวิธี ตอนนี้ยังไม่บอก ตอนนี้เก็บของความลับไปก่อน แล้วมีสองวิธีโหลดมิวเดสด้วย แต่มันในคอมไม่เกี่ยวเพราะผมในคอมผมซื้อแล้ว กูนึกว่า Enderman โอ้โห ที่ไหนได้มันเป็นม้าดูบ้านดิ เละเทะหมดแล้วเนี่ย เด็กเก่าๆนี่คือ คงจะรู้จักผมนี่แหละ เพราะว่าผมมันมันจากช่องเกียรติพัมเนาะอันนี้ช่องเขียดคิวเลอร์ชแนล ผมเรียกสั้นๆว่าเขียดทิพัม ช่องนี้ก็เรียกว่าเขียดคิวเลอร์ อะไรประมาณนั้น ผมจะไม่ตีชาวบ้านเท่าไหร่เพราะผมเพราะว่าช่วงนั้นผมชอบตีชาวบ้านเนาะ แต่วันนี้ผมไม่ตีละชาวบ้านชาวบ้าน เสียงอะไร ช่วงเนี้ยผมอยากอัดคลิปมากเลยนะแต่ว่าไม่มีเวลาอัด มานอนอัดไม่ได้ บ้านหลักกระต๊อบเล็กๆไปก่อน ถ้ามีเวลาก็มาอัด เดี๋ยวผมต้องทำใน โปสเตอร์ในกาชาขัดด้วยเพราะว่าผมจะทำปกช่อง ไม่ไม่ไม่ปกช่องไอ้โปรไฟล์ช่อง เพราะว่าผมต้องใช้กาชาในการทำ ผมใช้กาชาในคอมนะไม่ใช่กาชาในมือถือ ก็มาตัด โอ้ยชอบ damage เหลือเกิน โอ้ยอย่าซิดหยอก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  เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็บินเหรอโอ้พูดอย่างนั้นน่ะ คลิปนี้ต้องเสียเวลาตัดอีกแล้ว แต่พรุ่งนี้ได้ปะ รอช้า แล้วก็มีคนดูบ้างเลยนะว่า ผมต้องเสียเวลามาตัดอะ ตัดไม่ใช่ตัดไม้มันถึงตัดต่อกระจกผมไม่ค่อยเอาที่หลังกันเพราะว่าผมขี้เกียจละ โอเค เสร็จแล้วคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อน ครับผมอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ setting คลิปนี้ขอแค่นี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมอยากขึ้นสามร้อย sub อีกรอบนึง โอเคไปกันละบ๊ายบาย อีกแล้ว